สวัสดีครับ ผมเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลอ้อมน้อย วันนี้ผมจะมาสาธิตขั้นตอนการทำ CPR สำหรับภาคประชาชน เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ หากเราพบผู้หมดสติหรือผู้หัวใจหยุดเต้น เรามีเวลาเพียง สี่ นาทีในการช่วยเหลือ หากนานกว่านั้นอาจทำให้สมองตายได้ งั้นลองมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ก่อนที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยทุกครั้ง เราจะต้องมีการประเมินสถานการณ์ความปลอดภัยทุกครั้ง ประเมินดูว่า ไฟ ควัน น้ำมัน แก๊ส พื้นไม่เปียกน้ำ สถานการณ์ปลอดภัย หลังจากนั้นให้ผู้ช่วยเหลือ นั่งคุกเข่าชิดกับลำตัวผู้ป่วย ใช้สองมือวางไปที่บ่าของผู้ป่วยทั้งสองข้าง เตรียมตัวปลุกเรียกโดยการตบไปที่บ่าสามครั้งสองชุดแรงๆ พร้อมตะโกนดังๆว่าคุณคุณคุณ หลังจากนั้นให้ชูมือขึ้นสูงๆ แล้วตะโกนขอความช่วยเหลือว่าช่วยด้วยช่วยด้วย มีคนหมดสติ ช่วยโทรหนึ่งหกหกเก้า นำเครื่อง เอ อี ดี มาด้วย หลังจากนั้นให้ใช้มือทั้งสองข้างวางไปที่หน้าขาของตัวเองทั้งสองข้าง เอียงศีรษะด้านหน้าผู้ป่วย สี่สิบห้า องศา แล้วประเมินการหายใจไม่เกิน สิบ วิ การประเมินเราจะดูที่ตากระพริบไหม ปากขยับไหม หน้าอกกระเพื่อมไหม แขนขาขยับไหม ประเมินโดยรวมทั้งหมดจะต้องไม่เกิน สิบ วิเท่านั้น ถ้าเราพบว่าผู้ป่วยไม่หายใจ ให้ตะโกนดังๆว่าไม่หายใจ CPR หลังจากนั้นให้ทำการวัดตำแหน่งจุดตัดกึ่งกลางหน้าอกเพื่อจะทำการ CPR จุดตัดเราจะวัดทั้งหมดจุดตัดสองจุด จุดที่หนึ่งเราจะใช้สองนิ้วข้างที่ไม่ถนัดแตะไปที่หัวนมฝั่งที่ไกลตัวเราแล้วลากเข้าหาตัวหนึ่งเส้น ตำแหน่งที่สองเราจะแตะไปที่หน้าอกด้านบนแล้วลากลงมาแนวตรงอีกหนึ่งเส้น จุดตัดกึ่งกลางอยู่ตรงไหนใช้สองนิ้วข้างที่ไม่ถนัดวางไว้ แล้วใช้ส้นมือข้างที่ถนัดวางทับบริเวณปลายนิ้ว ปล่อยสองนิ้วออกประกบหลังมือแขนตึงไหล่ตรง โน้มตัวไปข้างหน้า แล้วทำการกดหน้าอก โดยวิธีการกดเราจะกดหน้าอกลึก ห้าถึงหก เซนติเมตร หรือ สองถึง สองจุดสี่ นิ้ว โดยประมาณ การกดเราจะกดให้ลึก ปล่อยให้สุด แล้วอย่าหยุด CPR เราจะกดหน้าอกให้ครบ สอง นาที โดยประมาณหรือ สองร้อย ครั้ง หลังจากที่เรากดหน้าอกครบแล้ว เราจะทำการประเมินการหายใจทุกครั้ง การประเมินการหายใจซ้ำ เราจะประเมินไม่เกิน สิบ วินาที หลังจากนั้นหากผู้ป่วยฟื้นให้จัดท่าพักฟื้น หากไม่ฟื้นให้ปั๊มต่อไปจนกว่าหน่วยกู้ชีพจะมาถึงครับ และนี่คือขั้นตอนการทำ CPR ทั้งหมดนะครับ และหากประชาชนท่านใดพบเห็นผู้ป่วยผู้บาดเจ็บฉุกเฉิน และอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงโรงพยาบาลวิชัยเวช อินเตอร์เนชั่นแนลอ้อมน้อย สามารถโทรสายด่วน หนึ่งเจ็ดเก้าสอง ได้เลยนะครับ
ฝากติดตาม อี พี ต่อไปเราจะมาแนะนำการใช้เครื่อง เอ อี ดี ให้กับทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ